ตัวนุ่นเองอะนุ่นรักละครเวทีมากๆอยู่แล้วเป็นเหมือนแบบอันดับหนึ่ง number one ของอาชีพนักแสดงนุ่นเลยค่ะแล้วนุ่นว่าละครเวทีเขามีเสน่ห์ตรงที่มันมีอะดรีนาลีนหลั่งไหลในการทำแบบในระหว่างการทำงานมากๆเพราะว่าวินาทีที่ม่านเปิดอะค่ะมันเหมือนแบบทุกอย่างที่เราเตรียมมามันต้องแบบ the show must go on แล้วต้องไปให้จบไม่ว่าจะมีอะไรที่มันจะ pop up ขึ้นมาระหว่างทางมันต้องเกิดการแก้ปัญหาแล้วก็ไปด้วยกันทั้งหมดนุ่นว่านี่คือเสน่ห์ของละครเวทีว่ามันไม่สามารถจะเป็นเหมือนแบบคุณผู้ชมคะขอคัดแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขอเข้ามาใหม่ไม่ได้เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่ละครเวทีต้องมีไหวพริบมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วมันจะทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลาค่ะ สวัสดีค่ะนุ่น ศิรพันธ์ วัฒนจินดาค่ะเมืองไทยรัชดาลัยเป็นแบบเป็นหนึ่งใน list ที่นุ่นคิดว่าชีวิตหนึ่งนุ่นอยากมีโอกาสได้มาอยู่บนเวทีนี้ค่ะแล้วก็ถ้าพูดตามตรงก็คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้อยู่บนเวทีนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ละครเวทีของที่นี่จะเป็น musical ก็คือการแบบละครร้องเนาะแล้วนุ่นไม่มีความสามารถในการร้องเพลงเลยมีบางครั้งที่แบบเขาติดต่อมาแล้วเราก็แบบสารภาพแบบว่าร้องไม่ได้จริงๆค่ะพี่มันไม่มั่นใจแล้วมันก็จะเป็นความกังวลเกินไปแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้จนแบบพอวันที่เขาติดต่อมาค่ะนุ่นรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสของนุ่นนะที่นุ่นอยากจะแบบเล่นให้ได้อะไรเงี้ยดังนั้นถ้าถามว่ามีความยากไหมสำหรับนุ่นมันเป็นเหมือนเรากำลังจะได้ทำสิ่งที่เป็นหนึ่งใน list ที่เราเคยวางแผนเอาไว้มันเป็นความตื่นเต้นมากกว่าค่ะแล้วก็เป็นเหมือนแบบรอเลยอะทุกครั้งที่มาซ้อมสำหรับนุ่นมันคือความแบบ เว้ยวันนี้ซ้อมเว้ยแบบเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้ลองซ้อมบนแบบเวทีจริงวันที่มาถ่ายโปสเตอร์เพื่อโปรโมทละครก่อนตอนนั้นยังไม่ได้ซ้อมเลยยังไม่เห็นบทด้วยนะคะตอนนั้นพี่เขาก็ให้ความปลุกใจด้วยการแบบให้เราไปยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ให้มองเลยว่ามันมีที่นั่งเท่าไหร่มองบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ ตื่นเต้นค่ะรอเลยค่ะ ตอนที่น้องเพิ่งเข้าวงการมาเป็นนักแสดงแล้วตอนนั้นเล่นเป็นลูกชายของเราเราจะมีความใกล้กันมากเพราะว่าบทละครก่อนหน้านี้เราเป็นแม่ที่ติดลูกดังนั้นเข้าฉากด้วยกันเยอะเราก็จะคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งพี่น้องน้องก็จะถามว่าเอ้ยอันนี้เล่นยังไงซึ่งเรารู้สึกว่าน้องมีความตั้งใจแล้วก็อยากที่จะทำงานให้ดีแล้วก็ประทับใจเด็กคนนี้ว่าแบบมันมีของไว้มันมีความตั้งใจไม่ได้เข้ามาแล้วก็แบบปล่อยผ่านแล้วก็จากลากันไปแบบ 5-6 ปีแล้วก็เห็นผลงานน้องมาเรื่อยๆต้องบอกอันดับแรกคือออร่าของเขาอะค่ะน้องฟิล์มในวันที่นุ่นเคยเห็นว่าตอนนั้นกับตอนนี้เขามีความเป็น star บางอย่างมันไม่ได้มีทุกคนนะคะนุ่นรู้สึกว่านุ่นไม่มีนุ่นเป็นอาชีพนักแสดงแต่นุ่นไม่ได้มีออร่าของความเป็น star แต่เรารู้สึกว่าน้องฟิล์ม มีความเป็น star ที่แบบมีคนรักมีแฟนซึ่งอันนี้นุ่นว่าน้องเขาเฉิดฉายอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดก็คือตอนซ้อมแบบวันแรกที่มาซ้อมแล้วเขาแบบปล่อยของอะค่ะเราประทับใจมากเพราะว่าบางทีตอนซ้อมอะคือบทก็ยังไม่ได้ทุกคนยังถือบทกันอยู่เลยแต่เขาแบบอยากที่จะกระโจนตัวเองเพื่อเป็นตัวละครและอยากลองดูว่าพลังที่ตัวเองมีมันแบบ match กับตัวละครหรือกับเรื่องหรือยังนุ่นว่าอันนี้เป็นทิศทางของ นักแสดงที่แบบตั้งใจทำงานนะคะแล้วส่วนน้องแบบก็เนี้ยสบายละเราก็เลยคิดว่านี่เป็นทีมอเวนเจอร์ที่ดีของเราในเรื่องนี้ค่ะ ได้รับทราบมาค่ะว่าละครเวทีนี้เล่นมาเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้ว แล้วตอนที่เราเริ่มประกาศไปว่าเราจะกลับมา restage ก็จะมีคนถามว่าเนื้อเรื่องเหมือนเดิมหรือเปล่านุ่นว่ามันเป็นเหมือนแบบตอนนี้เราก็มีการปรับโครงเรื่องเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วก็ให้มีความน่าตื่นเต้นน่าติดตามมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่นุ่นรู้สึกว่ากล้าการันตีนะก็คือ Mood and Tone ที่เคยสัมผัสเมื่อ 13 ปีที่แล้วมาวันนี้มันต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วล่ะด้วยแค่เทคนิคของละครเวทีที่เปลี่ยนไปอะค่ะเพราะว่าครั้งล่าสุดที่นุ่นมาดูฟ้าจรดทรายเราก็ไม่เคยคิดว่าละครเวทีคุณเอาเทคนิคขนาดนี้มาหรอมีการทำเหมือนหนังอยู่บนละครเวทีมีการใช้หน้าจอลูกเล่นที่มันแพรวๆมากขึ้นนุ่นเลยคิดว่าที่เคยดูเมื่อ 13 ปีที่แล้วค่ะอย่างน้อยที่สุดอะเทคนิคการนำเสนอ Mood and Tone อารมณ์มันจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็น่าจะได้รับสิ่งที่แปลกใหม่มากขึ้นน่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าจะสัมผัสได้ค่ะ นุ่นว่านะอันนี้เอาจากประสบการณ์ตัวเองนะคะข้อแรกคือบทที่เขียนมาค่ะมีความพยายามให้คนดูเนี่ยค่อยๆแบบเหมือนตามติดแล้วก็ค่อยๆแบบแคะความกลัวของแต่ละคนด้วยบทด้วยแล้วก็ด้วยวิธีการแสดงที่มีชั้นเชิงที่เราได้รับบรีฟจากผู้กำกับให้เล่นแบบนี้แบบนี้แต่อีกอันหนึ่งที่นุ่นรู้สึกว่ามันได้นะเพราะว่าสิ่งที่นุ่นได้คือขนาดนุ่นซ้อมบนห้องแบบห้องซ้อมอะค่ะไฟก็คือไฟอย่างเงี้ยเลยอะช็อตหรือจังหวะที่มันต้องตกใจอะขนาดเรารู้นะว่าเดี๋ยวเพื่อนนักแสดงอีกคนนึงจะต้องทำจังหวะเนี้ยแต่เราตกใจจริงแบบไม่ใช่ตกใจแบบ acting แบบอุ้ยตกใจแต่คือมันตกใจจริงแล้วก็พอเราเริ่มซ้อมแบบพร้อมกับแสงอะค่ะเพราะทุกวันนี้เวลาเราซ้อมเราซ้อมกับเสียงแบบซาวไปด้วยกันเลยพอเราเริ่มซ้อมกับแสงขนาดเป็นไฟห้องเนี้ยเพราะมันน่ากลัวเนาะนี่ขนาดแค่แบบห้องปกติชุดปกตินักแสดงยังรู้สึกแบบรู้สึกอะค่ะนุ่นเชื่อว่าวันจริงอะด้วยโรงละครด้วยแสงด้วยเสียงด้วยหลายๆอย่างอะแล้วเราก็ได้ยินมาว่าเราเป็นแบบ 4D มันจะมีเรื่องกลิ่นมีบางอย่างที่ขออุบไว้แต่ถ้าใครคิดกลัวมากๆขอให้ตั้งใจแบบตั้งสติดีๆอะค่ะเพราะว่าอาจจะมีอะไรโผล่มาแล้วแค่เตือนไว้ก่อนเป็นห่วงค่ะ อยากให้มาเจอกับประสบการณ์ที่ตัวเราเองสัมผัสได้จริงๆค่ะนุ่นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่นุ่นอยากสื่อสารมากๆอะในยุคนี้บางทีเราเสพสื่อเราดูซีรีส์เราดูหนังเราดูคอนเทนต์อะเราดูด้วยตาแล้วเราก็ฟังจากแท็บเล็ตจากหลายๆอย่าง gadget หลายๆอย่างอะค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่นุ่นรู้สึกว่ามนุษย์มันมีความมหัศจรรย์คือร่างกายเราสามารถรับพลังงานบางอย่างได้ลองเอาตัวเองมานั่งในโรงละครลองใช้ประสาทสัมผัสตัวเองทุกส่วนตาดู หูฟัง ใช้ผิวหนังในการรับอุณหภูมิ ใช้จมูกในการรับกลิ่น แล้วก็ลองดื่มด่ำกับเรื่องสักเรื่องหนึ่งแล้วลองอยู่กับเขาจริงๆอะค่ะนุ่นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ตัวนุ่นเองนุ่นก็โหยหาแบบนี้นุ่นก็อยากชวนให้มาลองเจอ เพราะว่ามันยากมากเลยนะที่จะมาเจอละครเวทีที่ให้ทั้งเรื่องรสไม่แน่ใจแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะนุ่นคิดว่ามาหาจากที่นี่ได้แน่ๆ อาจจะมาจากการฟังเรื่องเล่าเรื่องผีในวิทยุบางอย่างแต่นุ่นว่าเนี้ยเอาตัวเองมาอยู่อะค่ะ อาจจะได้ประสบการณ์ที่น่าสนใจเราอาจจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ลืมเลยก็ได้ค่ะ